มาดูรายละเอียดรถคันนี้กันนะครับ คันนี้เป็น Civic เอฟ ซี ปี สองพันสิบหก นะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งป้ายแดงนะครับ ตรงตามเอกสารทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแนะนำรถสองคันนี้นะครับ เป็นรุ่นที่น่าใช้จริงๆนะครับ ยอดนิยมตลอดนะครับ แล้วก็เป็นสีขาวด้วยนะครับ ทั้งคู่เลย มีความแตกต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูรายละเอียดกันทีละคันนะครับ ทั้งราคาที่ผมจัดให้ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ บอกได้เลยว่าถูกสุดๆนะครับ ถูกแบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อนที่สำคัญคือสภาพเราคัดมาจริงๆนะครับ เป็นรถที่มาจาก บ้านจริงๆแท้ๆนะครับ ลูกค้าซื้อมามือหนึ่งป้ายแดงเข้าศูนย์ตลอดนะครับ เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดกันทีละคันนะครับ แบบที่ผมบอกเลยนะครับ คันนี้สุดๆจริงๆนะครับ ดูล้อนะครับ ล้อแม็กสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับยางคัมโพนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สมบูรณ์มากๆ ใครได้ไปนะครับ คันนี้เอาไปใช้นะครับ เอาไปใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ บอดี้บางๆนะครับ สีเดิมๆโรงงานจริงๆนะครับ แสงไม่ค่อยมีนะครับ แต่ตัวจริงตัวรถจริงบอกได้เลยว่า สภาพสมบูรณ์มากนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ แอร์แบ็ก เบาะไฟฟ้านะครับสภาพสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ ไมล์แท้นะครับ ไมล์แท้ประวัติศูนย์มือเดียวป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูภายในนะครับ ทุกอย่างนะครับ เลขไมล์นะครับ อย่างคันนี้นะครับ เป็นไมล์แท้นะครับ ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับ ไมล์คันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นสี่พัน นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันสองร้อย กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ พวงมาลัยก็มัลติฟังก์ชันนะครับ จอก็เป็นทัชสกรีนนะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้ดูรายละเอียดนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ ลูกค้าเนี่ยนะครับ เจ้าของเดิมนี่คือดูแลดีมากนะครับ สมบูรณ์สุดๆเลยนะครับ ปุ่มสตาร์ท ที่สำคัญนะครับคือตรงนี้เลยนะครับเมื่อกี้เราให้ดูด้านหน้าไปแล้วนะครับเรารีวิวด้านหน้าไปแล้วว่ารถคันนี้สภาพมาเดิมๆป้ายแดงนะครับแล้วก็ภายในเราก็บอกแล้วเลขไมล์เราบอกแล้วอันนี้คือเม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ ทุกอย่างนะครับ body นะครับคือเดิมๆสนิทเลยนะครับ เสาประตูนะครับเดิมๆโรงงานทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ ทุกจุดนะครับ มันเนียบมากนะครับรถคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสมบูรณ์จริงๆนะครับลูกค้าที่ได้ไปก็เหมือนได้รถป้ายแดงไปเลยนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยจริงๆนะครับลูกค้าที่สนใจนะครับคันนี้เราให้ราคากันแบบพิเศษสุดๆนะครับในช่วงเวลาแบบนี้นะครับส่งท้ายปีเก่านะครับช่วงเวลาดีๆนะครับโปรโมชั่นหนักๆนะครับเราจัดให้เต็มๆนะครับดูด้านหลังนะครับ สวยงามมากนะครับ คันนี้นะครับหกแสนกว่าบาทนะครับได้รถป้ายแดงนะครับลูกค้าบอกว่าคันนี้ซื้อมาล้านนิดๆนะครับล้านต้นๆสภาพเหมือนเดิมนะครับ มีแค่เลขไมล์ลันไปบ้างนิดหน่อยนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ สวยจริงๆ แต่ง อาร์ เอส มาเรียบร้อยนะครับ ไม่มีที่ติเลยนะครับคันนี้ เมื่อกี้ดูวงกบประตูด้าน ซ้ายด้านขวาไปแล้วนะครับอันนี้ให้ดูด้านซ้ายกันนะครับซูมเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ Book Service นะครับลูกค้าเอาไปตรวจสอบได้นะครับว่าเลขไมล์แท้หรือเปล่านะครับเรารับประกันให้นะครับว่าเป็นไมล์แท้จริงๆนะครับมาจากโรงงานนะครับลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดนะครับซื้อมือหนึ่งป้ายแดงแล้วก็เข้าศูนย์ตลอดลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับเอาไปเช็คประวัติก่อนนะครับก่อนที่จะ เซ็นสัญญาก่อนที่จะซื้อจะขายนะครับ ว่าไมล์แท้หรือเปล่านะครับ ของแถมเหมือนเดิมครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ ราคาคันนี้นะครับผมบอกเลยว่าพิเศษสุดๆนะครับสภาพสวยแบบนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมจัดให้นะครับของแถมเต็มๆนะครับของแถมเกือบสิบรายการนะครับแบตเตอรี่ใหม่กล้องหน้ากล้องหลังใหม่จอ แอล อี ดี ใหม่น้ำมันเต็มถังรับประกันก่อนและหลังการขายนะครับต่อภาษีให้เรียบร้อยนะครับของแถมอีกเพียบเลยนะครับคันนี้ ราคานะครับผมให้อยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับจัดเต็มนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์นะครับลูกค้า เอาเอกสารมาอย่างเดียวไม่ติดแบล็คลิสต์อย่างเดียวนะครับที่เหลือเราจัดการให้เราดูแลเราบริการให้ลูกค้าทุกอย่างนะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับซื้อรถที่นี่ไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะได้รถไม่ดีไปนะครับเราคัดสภาพมาอย่างเต็มที่เลยนะครับที่ให้ลูกค้าได้สินค้าคุณภาพที่ดีไปใช้งานนะครับสบายใจได้เลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียด อีกหนึ่งคันนะครับเป็น Civic สีขาวนางฟ้านะครับรุ่นยอดนิยมนะครับ นี่นะครับขาวๆอวบๆแบบนี้นะครับ Civic เอฟ ดี นางฟ้านะครับสีขาวนะครับแสนกว่าบาทลูกค้าเอาไปเลยนะครับคันนี้ เป็นของขวัญปีใหม่กันจริงๆนะครับคันนี้ไม่เคยทำราคาได้ถูกขนาดนี้เลยนะครับ Honda Civic เอฟ ดี นางฟ้านะครับ ราคานะครับคันนี้ผมให้แค่แสนกว่าบาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดคันนี้กันนะครับ และคันนี้นะครับราคาบอกได้เลยว่าถูกสุดๆนะครับและสภาพนี่ก็บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับเริ่มมาดูจากด้านหน้านะครับคันนี้รายละเอียดนะครับผมบอกก่อนว่าเป็นรถที่กลับสีมาแล้วนะครับแต่สภาพเนี่ยเดิมจริงๆนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับสำคัญมากเลยนะครับสติกเกอร์ฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะครับแม้แต่ลูกยางนะครับดูให้ดีเลยนะครับซ้ายขวานะครับอยู่ครบสมบูรณ์มากนะครับรถที่กลับสีมาแล้วได้ขนาดนี้นะครับบอกได้เลยว่าสมบูรณ์จริงๆนะครับดูเม็ดอาร์คนะครับเม็ดอาร์คหัวโช้คซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คหัวโช้คขวานะครับคันนี้เดิมๆนะครับดูเข้าไปลึกๆเลยนะครับ รถปีเก่านะครับเราก็จะให้ดูรายละเอียดกันอย่างชัดๆนะครับ คันนี้ติดแก๊ส แอล พี จี นะครับซ่อนอยู่ด้านในนะครับ เนียนสมบูรณ์มากๆนะครับ บอกได้เลยนะครับว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ Honda Civic เอฟ ดี นะครับคันนี้นะครับนางฟ้านะครับรถในตำนานที่คลาสสิกจริงๆนะครับจนมาถึงรุ่นน้องอย่างคันนี้นะครับเลือกกันได้เลยนะครับลูกค้าที่มีงบประมาณนะครับก็เลือกของใหม่ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากจะประหยัดนะครับคันนี้นะครับไม่ถึง สองแสน นะครับได้ Civic ไปนะครับ สีขาวนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ บอดี้เดิมๆมีรับประกันหลังการขายนะครับ ดูรายละเอียดทีละจุดนะครับ ผมเช็คให้อย่างละเอียดนะครับ คันนี้เม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ เดิมๆทุกจุดเลยนะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับ เสาประตูนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ของแถมเพียบเหมือนเดิมนะครับ แบตเตอรี่ใหม่น้ำมันเต็มถังภาษีปีหกห้า จอ แอล อี ดี นะครับ พรม สาม ดี นะครับ พรม วี ไอ พี คันนี้ Airbag คู่นะครับ เป็นตัว E Airbag นะครับ Air Auto รถไม่เคยเฉี่ยวชนพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ เรารับประกันก่อนและหลังการขายนะครับ ดูรายละเอียดกันทุกจุดเลยนะครับ วงกบประตูด้านหลังนะครับ หลังขวา เบาะหลังนะครับ สวยนะครับ คันนี้สวยงามจริงๆนะครับ เป็นตัว E Airbag ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ คันนี้ รถสีบอลกับขาวนะครับ บอดี้บางๆ เดิมๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ คุ้มค่าจริงๆนะครับ ราคาแสนกว่าบาทนะครับ คันนี้จะเป็นถังโดนัทนะครับของ Energy นะครับ สวยมากๆนะครับ เดิมๆจริงๆนะครับ ท้ายเดิมๆ คันนี้รับประกันนะครับ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม หรือไม่เคยชนเบามาก่อนด้วยนะครับ marking อยู่ครบนะครับ หน้าหลังเม็ดอาร์ควงกบประตูนะครับ รายละเอียดรถคันนี้ดีจริงๆนะครับ สมบูรณ์มากๆนะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ไม่ว่าจะซื้อไปใช้หรือซื้อไปขายนะครับ ติดต่อทีมงานมาได้เลยนะครับ เรามีหลายช่องทางนะครับ เราดูแลเราบริการลูกค้าเป็นอย่างดีนะครับ ที่สำคัญเราจะรีวิวสินค้าตามจริงนะครับ สภาพเป็นยังไงเนี่ยเราจะบอก รายงานทุกจุดนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์สมบูรณ์มากนะครับ แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็น ขับเนียนจริงๆนะครับ ขับไม่ต่างกับรุ่น คันนั้นเลยนะครับ กับรุ่นใหม่ลองมาขับเทียบกันได้เลยนะครับ ว่าไม่แตกต่างจริงๆ ช่วงล่างแน่นจริงๆนะครับ คันนี้ ดูซอกนะครับ ผมให้ราคาพิเศษสุดๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ สองวันสุดท้ายของสิ้นปีแล้วนะครับ ราคานะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ของแถมเต็มนะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ หรือลูกค้าที่จะผ่อนก็โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ว่า เรา ต้องการเงื่อนไขแบบไหนนะครับ เรา ดูแลให้นะครับ ตอนนี้ สวยมากนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับสภาพสีก็ตามสภาพนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่อย่างที่บอกได้เลยว่าบอดี้ได้บางได้เดิมนะครับ เน้นและย้ำว่า บางเดิมจริงๆนะครับ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมนะครับ ที่สำคัญนะครับ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ย ลูกค้าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ รับประกันก่อนและหลังการขายนะครับ ดูให้ชัดนะครับ เรารีวิวอย่างละเอียดนะครับ ว่ารถเป็นยังไงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ